น้ำมันนะ
อ่ะแฟบนะครับเครื่องซักผ้ามือถือ
ครับผม มีอะไรทำแล้วล่ะ
อ่า
กลับบ้านไปซักผ้าแล้ว
ใครพกแบงค์มาบ้างครับแบงค์แบงค์ยี่สิบ มีมีไหมครับ
แบงค์พันที่ว่า
แบงค์พันก็ได้
ผมขายข้าวโพดนะต้องไปซักมือ
มีไหมครับ แบงค์ยี่สิบ มีใครมีบ้างครับแบงค์ยี่สิบ
แบงค์ยี่สิบ
โอ้เยอะเลยนะฮะ เยอะ อ่าโอเค
จะเล่นเยอะหรือว่าเอาเลขเลขท้าย
อ่า
เลขท้ายนะ วันนี้เรามาในงาน
เดี๋ยว ในงานอะไรนะข้าวโพด nk ใช่ไหม
ขอดูขอดูกัน
ผมขอยืมหนึ่งใบครับ นะครับในแบงค์ยี่สิบนะครับมันจะมีตัวเลขอยู่ฝั่งขวามือนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกตัวเลขสี่ตัวนะครับ ถ้าใครมีครบสี่ตัวอยู่ในแบงค์เดียวกันเนี่ย เรามีของให้นะครับ ฝั่งนี้ครับฝั่งขวามือฝั่งนี้ครับอ่า ใช่ ไม่จำเป็นต้องเรียงนะฮะแต่ขอให้อยู่ในแบงค์เดียวกันห้ามเอาแบงค์สองแบงค์มารวมกันนะครับ อ่า พร้อมยังครับ อ่า ตัวแรกนะครับเลขหนึ่ง ตัวแรกเลขหนึ่งครับมีไหมครับเลขหนึ่ง มีไหมครับใครมียกมือครับ อ่ามีไหมครับเลขหนึ่ง อ่าถ้าตัวแรกไม่มีเราจะไปต่อไม่ได้นะครับ
ขนาดผมยังไม่มีเลย
อ่าเลขหนึ่งไม่มีนะฮะ
ผมก็ดูเองไม่มี
อ่าเลขหนึ่งนะครับ
อ่าเลขหนึ่งครับเลขหนึ่งอ่าชูมือครับชูมือ
มีกี่คนยกมือนะครับ
อ่าเราตัดตัดคู่แข่งออกไปได้เยอะแล้วนะฮะ
อ่ามีกี่คน
อ่าอ๋อมีประมาณเก้าคนครับ
เก้าคนตัวที่สองนะครับเลขสาม
อ่าเลขสาม
มีไหมครับหนึ่งกับสาม
เหลือสองคนเหลือสามคนเหลือสี่ห้า
อ่ามี เหลือสามคน ไม่จำเป็นต้องเรียงครับอยู่ตรงไหนก็ได้ในในแบงค์เดียวกัน
ไม่ต้องเรียง อยู่อยู่ ครับ
นะครับ
ต่อไป
ต่อไปนะตัวที่สาม เลขสองครับ
เลขสองครับ
อ่ามีหนึ่งมีสามมีสอง
มีหนึ่งมีสามมีสอง
อ่าตัวสุดท้าย เลขเจ็ด อ่า
ฮะ
เป็นข้าวโพดพันธุ์ใหม่ของเราครับ nk เจ็ดสาม
ในใบเดียวกันนะครับ
ยี่สิบเอ็ดนะครับ ต้องอยู่ในแบงค์เดียวกันนะครับอ่าใครมียกมือ
เป็นตัวเลข เจ็ดสาม
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
อ่า ใครมีใครที่มีนะครับเอาแฟบไปแล้วเก็บแบงค์มานะครับ เก็บแบงค์ให้เรานะฮะ
เจ็ดสามสองหนึ่ง
อ่าเจ็ดสามสองหนึ่งนะครับ ใครมียกมือนะครับเดี๋ยวเราจะแจกแฟบแล้วก็เก็บเก็บแบงค์กลับมานะครับ
นะครับเอาละสบายใจแล้ววันนี้มีอะไรทำแล้วล่ะกลับบ้านไปซักผ้า เจ็ดสามสองหนึ่งนะครับอยู่ในใบใบเดียวกันนะครับ
อ่า
หนึ่งคนต่อหนึ่งสิทธิ์นะครับ อ่า น่าจะน่าจะได้รางวัลกันครบถ้วนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ทยอยทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็คร่าวๆนะครับกำหนดการวันนี้นะครับ ก็เราจะใช้เวลาประมาณครึ่งวันเช้า ครึ่งเช้าเนาะในการจัดกิจกรรมแล้วก็ แนะนำในส่วนของพันธุ์ข้าวโพดแล้วก็ ผลิตภัณฑ์อารักขาพืชนะครับ หรือว่าพวกยากำจัดศัตรูพืชนะครับ ประมาณครึ่งวันเสร็จแล้วเราก็ เดินทางกลับกันนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ แต่วันนี้เราต้องออกแดดกันหน่อยเนาะเดี๋ยวยังไงก็ตอนนี้เราพักร่มกันไปก่อนนะครับ